เรื่องราวเกิดขึ้น ที่ killerbean นั้นเอาชนะได้ เอาชนะ หัวหน้าใหญ่ ในนักเลง ซึ่งเขานั้นได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาจะใจจินตนาการว่ามีสัตว์ประหลาดสีดำโผล่หรือไม่ ซึ่ง killerbean นั้นจะใจวาดรูปสัตว์ประหลาด ซึ่งเขานั้นจะใจนอนหลับเพื่อฝันร้ายเห็นตลอดไป พอฝันเห็นจริงๆ ฝันก็เห็นสัตว์ประหลาดหน้าตาคล้าย ฉลาม แล้วก็กำลังจะพุ่งเข้ามาเขา พอเขาตื่นขึ้นมา ซึ่งเขาคิดว่าเป็นฝันร้ายจริงๆ และเขาก็ทำภารกิจเป็นนักฆ่าต่อ และฆ่าคนอื่นจนเจอกับคนเมา และเขาก็พูดว่า เมาทำไม และคนเมาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีสัตว์ประหลาดตัวนั้นโผล่ออกมาเพื่อล้างแค้น และ killerbean ได้ยินเรื่องราวก็ตกลงไป และ killerbean นั้นได้ ไป ที่อื่น เพื่อฆ่าคนอื่นต่อ จนเจอกับชายคนหนึ่ง ที่วาดรูปสัตว์ประหลาดสีดำเช่นเดียวกับ killerbean แล้วก็บอกว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว และ killerbean จัดใจ ยิงปืนเสียชีวิต จากนั้น killerbean ก็ไป กลับบ้าน เพื่อ วาดรูปสัตว์ประหลาดอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้มีลักษณะคล้ายกับจระเข้มีขาของเสือ หางของฉลาม และแขนของ สัตว์ประหลาด ซึ่งเขาจะใจนอนหลับต่อ พอเขาเห็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายจระเข้จนทำให้เขาได้ สะดุ้งขึ้นตื่นขึ้นมาก็พบว่า มันเป็นฝันร้ายที่แท้จริงและครั้งที่สอง ซึ่งเขานั้นได้ถาม เจ้าหน้าที่ไปว่า มีสัตว์ประหลาดไหม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เล่าว่ามี ก็เพราะว่าทำลายเสาไฟฟ้าจนทำให้พัง และโชคดีที่มี ผู้สร้าง คนสร้าง เสาไฟฟ้า จนทำให้กลับมาตั้งขึ้น หลังจากนั้น เขาก็เห็นสัตว์ประหลาดอีกครั้งตลอดไป หลังจากนั้น killerbean จะใจนอนหลับต่อ จนกระทั่งเห็นสัตว์ประหลาดยืนจ้องมอง จนทำให้เขานั้นใช้ปืนยิงไปที่สัตว์ประหลาดจนเสียชีวิตหลังจากนั้นเขาไม่เห็นฝันร้ายอีกต่อไปแล้ว และเขาจะสัญญาว่า จะฆ่าคนหรือเปล่า หลังจากนั้นเขาจะใจเพื่อหน้าที่เป็นนักฆ่าตลอดไป จนกระทั่ง มีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เขาก็ยิงเจ้าหน้าที่ ที่ฆ่าคนจนเสียชีวิต และ killerbean ก็ไปฆ่าต่อตลอดไป และนี่ การเดินทางของเขาได้เริ่มต้นขึ้นมา และสัญญาว่าจะฆ่าคนตลอดไปอย่างไรก็ตาม